กรณีของ ITC นะก็ถือว่าราคาหุ้นเองฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แนวโน้มผลประกอบการเองนะฮะก็มีทิศทางการเติบโตที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลย
อือฮึ
ล่าสุดคุณพรชัยตติยะชัยทวีสุขประธานเจ้าหน้าที่ด้านการพาณิชย์บริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ITC ก็เปิดเผยถึงแนวโน้มผลการงานนะครับในงวดไตรมาส 2 ว่าจะมียอดขายนั้นเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลัก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน รวมถึงจะเติบโตนะฮะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าก็คือไตรมาส 1 ปีนี้ด้วย ซึ่งย้อนกลับไปเนี่ยช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมามีรายได้จากการขายอยู่ที่ 4,029 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 822 ล้านบาท ทั้งนี้มีออเดอร์นะฮะจากลูกค้าแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันอัตรากำลังการผลิตของ iTel ก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วย แนวโน้มผลการงานในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับก็ยังมีมุมมองเป็นบวกอย่างต่อเนื่อง ทางยอดขายของแบรนด์ลูกค้าที่ขยายตัวตามตลาดทั่วโลก ซึ่ง iTel นี่เขามี OEM ใช่ไหม
อืมครับ
รวมถึงแบรนด์ของบริษัทเองเนี่ยที่จะมีการมุ่งเน้นการขยายตลาดการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ และมีการสร้างแบรนด์ในประเทศเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้หลังจากที่ประกาศงบงวดไตรมาส 2 ออกมาแล้ว บริษัทมีการปรับเพิ่มเป้าหมายนะฮะ ก็คือเดี๋ยวจะมีการปรับเพิ่มเป้าหมายการเติบโตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป้าเดิมเนี่ย
อือฮึ
เขาตั้งเป้าว่าทั้งปีนะฮะจะมีการเติบโตของรายได้อยู่ที่ 15%
ครับ
ฉะนั้นส่งสัญญาณมาแบบนี้ว่าเดี๋ยวประกาศงบ Q2
ครับ
แล้วต้องมาปรับประมาณการกันใหม่
อืมครับ
นะตรงนี้ก็น่าจะได้เห็นเซอร์ไพรส์นะแต่จะมากหรือน้อย
อา
สำหรับงวดไตรมาส 2 ที่จะถึงนี้ครับ
ครับอันนี้ในมุมของทางฝ่ายผู้บริหารนะครับในมุมของนักวิเคราะห์กันบ้างฮะอย่างบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับมีการคาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานไตรมาส2ในของ ITC นะครับจะมียอดขายเติบโตประมาณสัก 28% นะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เติบโตประมาณสัก 3% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันฮะอัตรากำไรขั้นต้นนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 26.5% นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นทำสูงสุดของปีนะฮะจุดสูงสุดของปีนะครับโดยเป็นผลมาจากอัตรากำลังการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ต้นทุนปลาทูน่าเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับทั้งนี้คาดการณ์ว่าอัตรากำไรขั้นต้นจะชะลอตัวลงเล็กน้อยในช่วงของไตรมาส 3นะครับมาอยู่ที่ระดับ 23% แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงประมาณการกำไรทั้งปีนะฮะของตัว ITC ไว้ที่เติบโต 39% นะฮะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 2,281 ล้านบาทด้วยกันนะครับดังนั้นจึงมีคำแนะนำซื้อสำหรับหุ้น ITC ให้ราคาเป้าหมายนะครับณสิ้นปีนี้นะครับอยู่ที่ 27 บาทนะครับถ้าดูจากราคาณเมื่อวานก็มีอัพไซด์อยู่ที่ประมาณสัก 14% นะครับ
ก็ดีวันดีคืนนะฮะทั้งในแง่ของราคาหุ้นแล้วก็ทิศทางของผลประกอบการ
ครับ อือฮึ
ต้องบอกว่าตลอดช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี้ราคาหุ้น ITC ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว 14%
14% นะครับ
อันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นชนะตลาด
อือฮึ ใช่
นะแล้วก็ดูรายงานตัวเลขส่งออกในทุกๆไตรมาสเนี่ย
อือฮึ
สำหรับสินค้าหรือว่า Product จากประเทศไทย
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
อาหารสัตว์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งใน item ที่ฮอตฮิตที่สุดนะ
อือฮึ อานะครับ
ยอดส่งออกนี่เติบโตตลอด
ใช่
อาหารสัตว์จากประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะฮะ แล้วก็แน่นอนอันนี้ย้ำอีกสักครั้ง
อือฮึ
performance ของ ITC
อือฮึ
ชนะตลาด
อย่าลืมนะฮะที่ผ่านมาตลาดนี่ปรับตัวลดลงไป 3.5% แต่ที่คุณวาพูดถึงนะฮะตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะ
โอเคนะฮะหนึ่งในหุ้นน่าจับตามอง
ครับ อือฮึ